พี่ยิ้มสิ อะไรกลัวกล้องเวอ
เป็นไงเข้าร่มเห็นไหมมีร่มดีไหมเห็นไหม
มานั่งเนี่ยเป้าถอดเกลือมาให้มานั่งนี่
วันอยู่ย้อนแสง
โอ้ยโยนกลับเพิ่นดิ
โอ้โห
เมื่อกี้โยนกลับใส่มันนะ
โอ้พอดีตั้งกันด้วยมีสายหน่อยเนี่ยพี่
นั่งเนี่ยเอา
พี่โรมี่ปะ
เอาไปตั้งลงหมดเลยให้มันหันหัวลงหมดเลย มีสายพ่วง
นี่ไม่ออก
นั่งเนี่ยมันหนัก นั่งข้างๆแม่นี่
ตายตายแล้วตายแล้ว
ปล่อยมาหลด เอาไปหุ่นเลย
ปล่อยมันโลดมันนั่งทับแม่มันปล่อยมันโลด
เอ้า จะน้ำได้เป็นขอนละคู่
นะ
เอาไปไกลมันจะบ่หอดดิ
เอาไปมีว่าแล้วมันบ่ได้ที่เรา
คือสีว่าเอามาน้ำก็ดีเด้อ
ลองไปจมเลย
ให้อยู่กับย่า
มันก็โหลกแล้ว
บ่อยู่หรอก
บ่มีนี่
มันไม่ออก มามันต้องมีเกี่ยวอันนี้มันเหรอ
หาดีๆเจ็บ
ว่า มันต้องมีเกี่ยวมุนตัวนี้ด้วยนะ
หมื่นกว่าบาทนี่นี่
เครื่องเนี่ย
เนี่ยนะซื้อให้ได้เนี่ยนะ
ฮอนด้า
ใครซื้อ
ฮะ
ใครซื้อ
ก็เรานี่ไงซื้อให้
เราซื้อให้ตอนไหน
เงินปล่อยดอกไง
อ๋อเหรอ
ตอนมาส่งคืนไง พี่คือยานแดด ขาแตกได้ปะเนี่ย มา เก็บปลา
พุ่นน่ะ ไปลงน้ำน้ำลุง
ดูลุงปุ้ยทำ โอ้โชว์พุงเลยเนาะ
มันจะมีปะล่ะเขาช็อตกินเราบ่ที่เป็น
ผู้ใดเลยกินว่าเอาขึ้นปวด เอาย้ำขึ้นเลยสิ
หมูอ้วนกดซูนตรงไหนอ่ะ
ทุกตั้งน้ำไปกัน
ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงสิ
ไหนอ่ะ
นี่ไงซูมก็ตรงนี้ไงใกล้ๆมือนี่ไงนี่ไง
ซูน
ตรงนี้ไง
ต้องเอียงเหรอ
ไม่ต้องเอียงกดเลื่อนใช่กดโยกซ้ายโยกขวาไง
กดลง
โอ้มันมัดบ่เขาเลยเพราะนี่เห็นบ่นี่ โอ้อันนี้มันบ่ออกมีแต่ดูดเขาตัวนี้บ่เป็นหยัง ตัวนี้มีดูดเขา
เอาน้ำล้อก่อนบ่
เอานี่ใช่เออ
ไปเบิ่งปูเฮ็ดไปไปเบิ่งปูต่อเครื่องพุ่นน่ะไป
ใช้น้ำบ่
โอ้ยตายแล้ว
น้ำรอแล้วพ่อ
เออเดี๋ยวยังตั้งเครื่องกัน
นั่งนี่แหม
โอ้ที่หอดใส่เครื่อง
ดีดหัวเด้
ลองดูเครื่องไหม ยี่ห้อได้เลย ต้นดาวยังยืมบ่
สุดไปทำเมียบ่
เอา ผูกอยู่บ่
มันบ่นี่มันบ่นี่เอานี่เขียนมา
เอานี่เขียน
มันนั่นหรอ เขียนกินไปคนนี้ มันทับอะไรเนาะ ยางติดกับคอ
มันหนีไปเดี๋ยวนะ โอ้โหคู่เว้ย หนีมัดไม่คนใส่ไป
มันก็ยังไป เดี๋ยวตั้งทีเรื่องน้ำอยู่
มัดดู
อะไรไม่ได้ถ่ายพี่ซะหน่อย
ไม่เต็มตัวเลย
โอ้
เอามัดเลย
โอ้แยกเขี้ยวด้วย
ดูดูมีป่าพุ่นน่ะ
แล้วกด stop อะกดตรงไหน
กด วิดีโอแหละเหมือนเดิมแหละ
แล้วก็
เฮ้ยบกแล้วเว้ยแป๊บเดียวนึงอ่ะ เด้งมาเลย
ป้อมมันนี่ป้อม มันแกขี้ดังมัน
ไหน มันไม่มีแกะแล้ว
นี่มันปอกมันดิ
ไม่นอนเลยนะตอนเย็นนี้
โอ้ยไม่ไรไอ้พุ่นน่ะ
เด็กนอนเลยดิ
ปอกใช้
แต่ว่า
อืมแดด
ไปเบิ้ง
เอาโทรศัพท์ไหม
พูดไปเล่นน้ำพูด
พอแล้วพอแล้ว
ก่อนไปแม่ป๊อบ เดี๋ยวไปนั่งเล่นอยู่บนหน้าน้ำห้อง
มาดูดิมา ดูดิ
ถอดกางเกงถอดกางเกงก่อน
ถอดเกงเล่นน้ำไหม
ใส่กางเกงในหรือเปล่า
ถอดกางเกงก่อนเลยถอดมันเปื้อนถอดออก
มา
ถอดกางเกงถอด จับปลาเลย ถอดกางเกงไหม ถอดไหม ถอดกางเกงเล่นน้ำมาคุณถอดให้มา ถอดไหม ไม่ถอด เปียกนะ
โอ้น้ำยุบไวนะ
เครื่องมันเร็วเนาะ
แป๊บเดียว
ดูน้ำดิดูน้ำหมุน แค่เนี้ยนะหน้ามัน มันหมุนแค่นั้น
ยังโต้ปลาหน่อย
ยังไม่เห็นปลาเลย
มีอยู่อ่ะ
คือพอเห็นปลาป้อมเห็นแต่หอย นี่มาดูหอยไง
มีวะมี
มีอยู่
ตายเลย
ตายแล้วมันเกือกฟันมันน่ะ มันต้มเขาเดือดว่ามันคือเกือก ตอน
มีแต่หอยไง
ไงเบิดพักเขาตะกอดเอา
จะไปตีมันได้มันสีดับเลย <laughs> เปิดแล้ว
พ่อนั่นลงไปแล้ว เอาเจ้า
โอ้ มีอยู่เว้ย
ดูปลา
ขึ้นบ่
เอาถังมาถังมาเร็วเอาถังมาลุงเร็วเร็วถังมา
ไปแก้เอาเสีย
ถังมา
มันอยากนอนเหรอเบิ่งทรง
เอาดักปลาได้ด้วยเหรอน่ะ
ปลาคือตายหลายเดี๋ยวพอ
ปลาน้อย ปลาจะเล็ก
ขึ้นบ่น่ะ
โหเฮงปานนั้นเนาะปั้นหัวขาดแล้วสิ
บ่เคยดอกเก้เอาซะ โอ้ยปลาจิมุนนั่นน่ะ
โอ้ย
เปิดไป
ดิ้นอยู่นะ
เจ๊เอาไหนน้ำหลายนึงน่ะ
เบิดแล้วแต่มันจะมุนพวด มันจะมุน
อีหยังมุน
ฮะ
ปลามันก็เขาแต่ปลาน้อย เอาเบิ่งตะไคร่นี่น่ะ เอาลงมา
พ่อไป
มันบ่นั่นแล้ว ดูไหมดูอย่าเพิ่งปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวรอมึงอีกก่อน น้ำมันไหลไปได้ดีล่ะเท่า โอ้มันติดไม้ติดหยังเนาะ เดี๋ยวเกี่ยวน้ำไปน้ำตี
บ่ไว้แล้วแต่ว่า
เอาบ่ไว้กับขวดดูเนาะ
ผมจะไปลงหามาปลาจิมันไป
โอ้ตัวแม่งเครื่องแข็ง
ปลาช่อนโอ้ปลาช่อนปลาช่อน
มีด้วยเหรอ
นี่ไงปลาช่อน
ปลาช่อนเผาเกลือเลยนะ
แล้วก็ว่ากาสูบขึ้นใส่ทางนี้พอ
ไม่เห็น
มันย้อนแสง
โอ้นี่นี่นี่ตัวนึงนี่เดี๋ยวนี้
หน้าไปแล้วบ่
ยังน้อย
พี่ยิ้มหน่อยสิหันมานี่
มันยกนี่แม่มันยกมันโดดออก ยกผิงขึ้นไอ้นั่นใส่ขวดใส่มันเบิด ดูเลยก้อนอันนี้มันยื่นไปแล้วจริง
ได้สักตัวยัง
ตุ้มปุ่นนี่นะ
สภาพ
ไม่ไปเลย เก็บไม่ไปแล้ว
ระวังหอยเด้อหอยไหนโอ้โหหอย
อู้อู้
อ่างเถิดเทิงแล้ว
<laughs> โหยไปลงเฟซบุ๊กประจานนพดล
นี่ยังไงเกลือไหมครับ
ฮะ มีบ่ มีอะไรไปซิ่วกันนี่
โอ้ยโคลนมันลึกเหมือนกันนะเนี่ย
อะไร
หมูว่าหันหน้ามาทางนี้สิ เห็นแต่ดาก
เสียงมาถ่ายตรงนี้สิ
ไม่เอาไม่มีที่นั่งร้อน
ไอ้ฟอร์มมันท่านในโลกนี่หน่อยทำเท้าหลวมันว่าขาเดียวนี่
ลงแล้ว มาลงไปจับเลย
มันก็บ่ค่อยมีนะซุมื้อนี้นะ
ลำคางเดียว
จะไปโค้งให้มันตายเลย
ฮะ
หอยเชอรี่ด้วยนาย
หอยเชอรี่เหรอ
โค้งเออนั่น เอ้า
หอยโข่งไม่มีเลยเนาะ
จะอยู่ฝ่ายเส้นของ
ลงดิ
ทำมาเสนอได้ทำ
ได้อะไรได้อะไร จับโชว์หน่อยสิ
โอ้โห
โอ้โห
ใหญ่มาก
ตัวเท่านิ้ว
ไม่เกินของตัวเองเลย
มันน้ำมันซึมออกมาเถอะพ่อ
นี่เอาไว้
โอ้ยป่าในขิดที่
นี่สมหมดเนี่ยปลา
ป่าในตมนี่นี่
นี่ว่าท่านไหนว่าได้มาอื่นหรือ
ละ
ได้ยัง โอ้
ไหน
เอาว่าที่น้ำใส่นั้น ก้อนดินเราแบก
น้ำมันก็บอกว่าน้ำนี่เนาะ
หอย
พอเลย หอย ปล่อยมันเลย คุณ <laughs> ปล่อยลงไปคุณ
บ่อนี่ปลาหลายขนาดเลย ไม่ตมเลย
ก็หนึ่งก็มีพอไปได้จบไปเรื่อยๆ
ขี้เกียจป่านี่
พ่อเอาน้ำออกก่อน พ่อเอาน้ำออกก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่คว่ำกะละมัง
โอ้ยหดกันนี่มา
อันนี้หน่อยปล่อยไฟตัวนี้แหละ
ใช้น้ำมันไว้ใช้น้ำมันไว้น้ำมองเครื่องนู่น
นิดหน่อย จะไม่ตายเลยนะเอาน้ำ
ตัวนี้ก็ไปปล่อยได้ปลาเทียม
นะ
โอ้
โอ้เลย
เก็บเก็บเก็บมาใส่ เก็บมาใส่
พ่อจับ
มาใส่หรือมาให้ซอยวะ
พี่จับเองพ่อ พี่จับเร็วเร็ว
ไม่จับ
มาใส่หรือมาซอยวะ
นิ้วนี่ชี้เลยพ่อจับพ่อจับ
อย่าโยนเอาไว้ในนั่นล่ะ
ว่าไปโตไปเลย พอโตไป
ครับ โอ้สบายนั่นแหละ
ได้อะไร
ช่อน
โอ้
กำหัววิดหาง
เอาปลาใส่น้ำไม่ละปลาเสียมมาลงไว้น้ำของไหนจะไปปล่อยไฟไป
ได้ปลาเสียมน่ะ
คิดไม่ต้องพูดเลย
มันจะหลังมั้ง ไม่
เจ๊นพดลขอเท่าแขนหน่อยสิ
โอเคเหรอ
แขนไอพีก็ยังดี
ไปง่ายได้ละ
ไม่เลย ไปคู่นะป้อมไปคู่ไอ้ป้อมก็ได้คู่ว่าง ไปคู่ไอ้ป้อมนี่ก็ได้อันนั้นมีรถพอ
ย่างเฝ้าย่างไปไกล
น้ำมันขึ้นเลย
เอ๊ะ โอเค มาคู่มามานี่
จับไปได้ป้อม